เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะก็คลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire แล้วก็แจกเพชร Free Fire ให้ฟรีๆนะครับนะก่อนอื่นนะครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะก็จะมีแจกโค้ดแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับนะก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดแจกเพชรกันเดี๋ยวพาไปดูทางด้านของกิจกรรมด้านบนกันก่อนครับที่เขียนว่า 6 วันนะครับนะก็ให้น้องๆกดเข้าไปนะครับนะก็ กดเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมเปอร์เซ็นต์ลดนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเหลืออีกแค่ 6 วันนะครับก็จะเป็นทางด้านของการลดราคาพิเศษนะครับนี่ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นพวกเสื้อตำนานบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็จะเป็นบัตรสร้างห้องแล้วก็จะเป็น ของมากมายเลยนะครับท่าทางอะไรประมาณนี้นะก็ใครอยากได้ก็มาทำการลดราคากันได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูทางด้านของกิจกรรมใหญ่นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับนะก็น้องๆกดตรงที่กิจกรรมนะครับนะที่อยู่ล่างสุดนะครับกิจกรรมซ้ายมือนะกดเข้าไปนะครับนะ
Okay.
กดเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านของกิจกรรม พวกพิมพ์คุงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรมแบบที่มาใหม่ล่าสุดนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไป พาไปรีวิวในภายหลังนะครับอันนี้มันจะอยู่ในพวกตู้ Lucky Royale นะครับนะก็จะเป็นพวกปฏิหารรักจิ้งจอกขาวนะครับเป็นเสื้อมาใหม่แล้วมาของกลับมาขายเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของไฮไลท์กิจกรรมนะครับก็จะเป็นทางด้านของการแจก แจกอะไรวะเนี่ย เสียงปิมคุงเฉียบเฉียบนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของปฏิทินกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือพี่ไม่แน่ใจนะครับคือมันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับนะส่วนอันนี้คือใกล้จะมานะครับนะก็จะเป็นด้านของกิจกรรมลอยกระทงนั่นเองนะครับนะก็ น่าจะมีแบบของแจกเยอะพอสมควรนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของการแจกตั๋วนะครับนะก็ของก็จะมีประมาณนี้นะครับเพียงเล่นครบ90 นาทีก็รับของทุกอันเลยนะครับในนี้นะ นะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกโทเค็นนะไม่เกี่ยวกันนะครับนะนี่ของรางวัลปิมคุงนะครับ login ให้ครบนะครับก็รับเสียงรางวัลปิมคุงไปเลย30 วันนะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋า อะไรวะเนี่ยกระเป๋านั่นแหละ รับมาจากไหนอันนี้คือรับมาจาก นี่เลยนะครับนะเป็นกิจกรรม เล่นรับนะครับชุดอะไรไม่รู้นะลอยกระทงนะพี่ก็พูดมั่วไปแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมการแข่งขัน Free Fire นะครับใครเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็จะมาแจกเพชร Free Fire นะครับเห็นเพชรพี่ไหมเพชรพี่มีอยู่เป็นพัน สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้เพชร Free Fire นะครับคลิปนี้พี่จะมาแจกเพชร Free Fire นะจำนวน1คนนะใครที่อยากได้เพชร Free Fire นะครับก็ ให้น้องๆนะครับทำตามกติกานะครับกติกาก็มีอยู่ว่าให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่นะครับนะใครทำตามนะครับพิมพ์คำว่าทำตามแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วย UID นะครับแล้วก็บวกอะไรดีบวก9แล้วกันตามด้วย UID บวก9นะครับฟังให้จบนะครับใครทำถูกคือพี่จะแจกให้เลยนะครับ1คน ประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าคลิปนี้ถึง 2,000 วิวเดี๋ยวพี่จะมาแจกเท่าไหร่ดี2คนนะคลิปหน้าถ้าถึงนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านของ Lucky Royale นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับนะก็อย่าลืมดูให้จบด้วยนะครับพอท้ายคลิปมีแจกโค้ดนะครับนะเข้ามานะครับเป็นทางด้านของปฏิทิน ไม่ใช่ปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาวนะครับก็จะเป็นชุดที่ หลายๆคนรอคอยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเป็นจิ้งจอกหัวจิ้งจอกผู้หญิงผู้ชายนะก็พี่ว่ากิจกรรมเนี้ยมันน่าจะใช้เพชรค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่พี่ได้ดูมาคือมันต้อง 4-5,000 เพชรนะเพราะพี่สุ่มไป300เพชรได้มาแค่7โทเค็นแบบโคตรเกลือนะก็จะเป็นชุดตัวนี้นะที่คนอยากที่หลายคนอยากได้นะก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับเป็นกางเกงจิ้งจอกตัวนี้นะก็ถือว่าเท่นะหลายคนอยากได้อยู่เหมือนกันนะต่อไปก็จะเป็นด้านของปืน Desert Eagle นะครับนะก็จะเป็นด้านของบวก อะไรเนี่ย <coughs> บวกแม่นยำ2อัตราการยิง1นะครับนะมาภายใน15วันนะนี่ก็มีเอฟเฟกต์ประกายอะไรประมาณนี้นี่เป็นไงเห็นหลายๆคนเห็นจิ้งหัวจิ้งจอกพี่นี่คือไม่ได้ทั้งชุดนะคือแลกมา3วันนะ นะโอเคก็จะประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นด้านของ เขาเรียกว่าไงท่าทางใช้ท่านี้ใช้แล้วรวย เป็นท่าอะไรวะเนี่ย กดไปครับก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นี่แขว่งแขว่งแขว่งนะครับนะแล้วก็มีเหรียญตกลงมานะครับนี่ ใครอยากจะได้ไปนะครับก็เหมาไปเลยนะครับหมดตู้นะครับนะ GM บอกไม่ใช่ละนี่ก็จะเป็นท่าทางตัวนี้ก็จะมีมาด้วยนะครับนะเป็นโปรยเงินโปรยเงินนี่เป็นไง ยิงเงินยิงเงินใครอยากได้ก็มาสุ่มกันได้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของชุดอะไรเนี่ยลุคแบบนี้ไม่ไก่นะครับ เป็นชุดก๊อตจิ ก๊อตจิอะไรเนี่ยก๊อตจิเสือกับก๊อตจิไก่นะมาขายนะก็มาสุ่มกันได้นะสำหรับชุดตัวนี้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ของรางวัลนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับ Lucky Royal Lucky ตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็น ทางด้านของนี่ครับผีทรชนคนปล้นโลกนะครับนี่ คนปล้นโลกผีทรชนมาภายใน8วันนะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนี่เป็นไง นี่เรือนแสงเรือนแสงหน่อยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดสีแดงตัวนี้เลยนะ เป็นไงถือว่าเท่อยู่พอสมควรส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องสืบเป็นท่าเต้นโปรยเงินนะครับนี่เป็นไงวิ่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 งโปรยวิ่งโปรย เหมือนท่านี้มันจะใช้ในขณะวิ่งได้มั้งพี่ก็จำไม่ได้นะก็มาสุ่มกันได้นะต่อไปก็จะเป็นหน้าของปืน ปืนอันนี้ปืนอะไรเนี่ยปืน MP5 นะบวกอัตราการยิง2เจาะเกราะ1นะถือว่าเป็นปืนที่โกงนะคือแบบถ้าใช้แบบเขาเรียกว่าไงอะ อัพ3ถือว่าโกงเลยนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบไวๆเลยนะอันนี้ก็เป็นชุดบอลนะครับไม่พูดมากอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นชุด ไม่ใช่ชุดดิเป็นปืนปืนอัพเวลนะครับเป็น ประมาณนี้ปืนอัพเวลแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Diamond Royal นะครับเป็นตู้ปืนนะตู้ปืนตัวนี้แล้วก็จะเป็นสายฟรี e-sport นะครับนี่เป็นชุดสายฟรีตัวนี้นะครับนี่สายฟรีก็มีได้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่จะพาไปแจกโค้ด Free Fire กันนะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้โค้ด Free Fire นะครับนะก็คลิปนี้พี่จะมาแจกนะครับก็ บอกไว้เลยนะครับว่าโค้ดนี้ใส่ได้ทุกคนนะครับแต่จะมี1คนนะครับที่ได้นะครับนี่ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับ RQUHVFQVDKQDZCN5 นะครับนะก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับนะใส่ได้ทุกคนนะครับแต่จะมี1คนที่ได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะก็สวัสดีครับ